ฉันชื่อน้อยหน่า สามีฉันชื่อสมิธ เราคบกันตั้งแต่เป็นเด็กนักเรียน ตอนนั้นฉันอายุสิบเจ็ด สมิธอายุสิบเก้า เราเรียนที่เดียวกันในวิทยาลัยอาชีวะแห่งหนึ่ง เราคบกันตั้งแต่ปีแรกจนปีที่ห้าปีสุดท้ายที่เราจบการศึกษา หลังจากนั้นเราก็ได้ทำงานเป็นข้าราชการทั้งคู่ หลังจากได้งานทำเราก็ตัดสินใจแต่งงานกัน ตอนนั้นฉันอายุยี่สิบสี่ สมิธอายุยี่สิบหก หลังจากแต่งงานกันได้สองปี เราก็กู้เงินมาสร้างบ้านด้วยกัน ฉันรู้สึกดีใจและภูมิใจในตัวสมิธมาก ที่เขาสามารถพาฉันมีบ้านเป็นของตัวเองตั้งแต่เราอายุยังน้อยๆ เมื่อเปรียบเทียบกับเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกัน ก็ถือว่าเรามีบ้านเป็นของตัวเองก่อนเพื่อนๆทั้งหมด มันจึงทำให้ฉันภูมิใจในตัวสมิธมากยิ่งขึ้น หลังจากสร้างบ้านเสร็จ ฉันก็คลอดลูกชายคนแรก อีกสามปีต่อมา ฉันก็คลอดลูกคนที่สองเป็นผู้หญิง ชีวิตครอบครัวเล็กๆของเรา มีความสุขและอบอุ่นมาก เพราะสมิธเป็นพ่อบ้านที่น่ารัก เข้าใจดี ใจเย็น ใจกว้าง ยิ้มง่าย ฉันไม่เคยเห็นสมิธโมโหให้ใครเลยแม้แต่สักครั้งเดียว แม้แต่ลูกกับเมียก็ตาม สมิธไม่เคยมีอารมณ์โกรธ เขาเป็นคนพูดจาสุภาพ นอบน้อม ไม่เคยพูดคำหยาบ หรือแม้แต่คำตลกโปกฮาลามก สมิธเป็นผู้ชายที่เป็น Family Man มาก เขาทำหน้าที่รับส่งลูกไปโรงเรียน เพราะส่วนใหญ่ฉันทำงานนอกสถานที่ ซึ่งต้องออกเดินทางตั้งแต่เช้า สมิธจึงมีหน้าที่รับส่งลูกไปโรงเรียน สมิธชอบทำกับข้าว ตอนเลิกงานบางวันเขาจะมารับฉันที่ทำงาน แล้วเราก็ไปจ่ายตลาดด้วยกัน เขาเป็นคนซื้อของจ่ายตลาดเอง ฉันมีหน้าที่เดินตามช่วยถือของเวลาไปจ่ายตลาด พอถึงบ้าน สมิธก็เป็นคนทำกับข้าวให้ลูกเมียกิน ส่วนฉันก็ทำหน้าที่ล้างจาน สมิธเป็นพ่อบ้านที่ดี ข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้าน เขาจะเป็นคนจัดหาให้มี ถ้าเห็นว่ามันต้องมี และเห็นว่ามันจำเป็น โดยที่ฉันไม่เคยได้เอ่ยปากบอกอะไรแม้แต่ครั้งเดียว นอกจากสมิธจะเป็นผู้ชายที่เป็น Family Man แล้ว ความนิสัยดีน่ารัก สุขุม สุภาพ เรียบร้อย และความใจสปอร์ตของเขา ทำให้ผู้คนรอบข้าง รักและเอ็นดูสมิธมาก พ่อกับแม่ของฉัน รักสมิธเหมือนลูกในไส้ พี่น้องของฉันก็รักและเชื่อใจไว้ใจสมิธเหมือนเป็นพี่น้องคลานตามกันมา ไม่ว่าสมิธจะเอ่ยปากขอหยิบยืมเงินใครในเวลาที่จำเป็น พี่น้องของฉันก็เต็มใจหยิบยื่นให้ทุกครั้ง ความเป็นคนมีเสน่ห์ของสมิธ ความที่เข้ากับคนอื่นได้ง่าย และไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใคร เขาดีกับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้อง คนในครอบครัว หรือผู้คนรอบข้าง ฉะนั้นไม่ว่าสมิธจะไปอยู่ที่ไหนก็มีแต่คนรักใคร่เอ็นดู เพื่อนที่ทำงานก็รักใคร่ เจ้านายก็เอ็นดูเหมือนลูก เวลาสมิธกลับจากทำงานและเข้าบ้านทุกครั้ง เขาไม่เคยกลับเข้าบ้านมือเปล่า เขาจะมีของกินของใช้ของฝากข้าวสารอาหารผลไม้ติดไม้ติดมือเข้าบ้านตลอดเวลา บางทีสมิธก็แวะจ่ายตลาดซื้อมาก่อนเข้าบ้าน บางทีเขาออกทำงานนอกสถานที่พบปะชาวบ้านอยู่บ่อยๆ จนชาวบ้านรู้จักคุ้นเคย ชาวบ้านก็จะให้ของฝากไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งปูปลาผักผลไม้ต่างๆ เขาจึงมีของกินติดไม้ติดมือเข้าบ้านแทบทุกวัน พอถึงบ้านเขาก็จะเป็นคนทำกับข้าวให้ลูกเมียกิน ฉันยิ่งรู้สึกว่าฉันเป็นคนโชคดีและมีความสุข ที่มีสมิธเป็นผู้ชายอบอุ่นดูแลครอบครัวลูกเมียเป็นอย่างดี เราอยู่ด้วยกันตั้งแต่วันที่เราเริ่มคบกัน จนถึงวันที่เราสร้างครอบครัวและมีลูกด้วยกันสองคน สมิธปฏิบัติและดูแลครอบครัวดีเหมือนเดิมไม่มีที่ติ มันยิ่งทำให้ฉันรู้สึกมีความสุขลึกๆอยู่ในหัวใจตลอด และคิดว่าตัวเองคิดถูกแล้วที่ตัดสินใจแต่งงานกับสมิธ และคิดว่าเราน่าจะเป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันจนแก่ ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร เหมือนกับที่ญาติผู้ใหญ่อวยพรให้เราในวันแต่งงาน ด้วยความที่สมิธกับฉัน เราเป็นข้าราชการตำแหน่งเล็กๆ เงินเดือนจึงไม่มาก นอกจากเราต้องผ่อนบ้านผ่อนรถแล้ว เมื่อมีลูกค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้น สมิธจึงหาทางหาเงินเพิ่ม สมิธเริ่มหันมาเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง โดยสมิธจะไปประมูลงานมา และเขาก็จ้างคนงานทำการก่อสร้าง ส่วนวัสดุก่อสร้าง สมิธก็จะใช้วิธีเปิดเครดิตไว้กับร้านขายวัสดุ โดยไปเอาสินค้ามาใช้ก่อนแล้วจ่ายทีหลัง สมิธจะใช้เวลาเสาร์อาทิตย์ และเวลาหลังจากเลิกงานตอนเย็น ไปตรวจงานไปดูแลงานก่อสร้างที่เขารับทำ ทำให้สมิธต้องกลับบ้านค่ำมืด เพราะหน้างานส่วนใหญ่ก็อยู่ไกล สมิธจึงต้องใช้เวลาหลังจากเลิกงานราชการ แล้วค่อยไปดูหน้างานที่เขารับก่อสร้าง ทำให้ช่วงหลังๆ กว่าสมิธจะกลับบ้านได้ก็ดึกๆดื่นๆค่ำมืด เป็นเวลาประมาณ สามสี่ ทุ่มอยู่บ่อยๆ บางวันก็ล่วงเลยไปถึงห้าทุ่มก็มี ตัวฉันเองก็อยู่บ้านเลี้ยงลูก ทำกับข้าวให้ลูกกิน สอนการบ้านลูก พาลูกเข้านอน แล้วก็รอสมิธกลับเข้าบ้าน ถึงแม้สมิธจะกลับเข้าบ้านดึกๆบ่อยๆ แต่ฉันก็ไม่คิดอะไร และก็ไม่เคยว่าอะไร ตรงกันข้าม ฉันกลับรู้สึกซาบซึ้งที่เขาเสียสละและทำงานเพื่อครอบครัว และถึงแม้สมิธจะไปตรวจหน้างานไกลแค่ไหนก็ตาม ดึกแค่ไหนก็ตาม สมิธก็จะกลับเข้ามานอนบ้านทุกวัน แต่ช่วงหลังๆ เวลาอยู่บ้าน ฉันสังเกตได้ว่า สมิธจะปิดเสียงโทรศัพท์สายเรียกเข้า และเวลารับโทรศัพท์ สมิธจะเดินออกไปรับโทรศัพท์นอกบ้าน แต่ความที่ฉันเป็นคนไม่คิดอะไรมาก ฉันก็ไม่เคยถามและไม่เคยว่าอะไร เพราะฉันคิดว่าเขาอาจจะต้องการความสงบเวลาคุยโทรศัพท์ จนฉันก็คุ้นเคยและคิดว่าเป็นเรื่องปกติ แต่ฉันก็ยังรู้สึกว่าตัวเองโชคดี และมีความสุขที่สุดที่มีสมิธเป็นสามี ฉันรู้สึกอยากให้สมิธรับรู้ว่าฉันมีความสุขแค่ไหนที่มีเขาอยู่ในชีวิต ฉันอยากให้สมิธดีใจ พอใจ และภูมิใจ คืนหนึ่ง ก่อนนอนฉันจึงตัดสินใจพูดความในใจกับสมิธ ปกติฉันเป็นคนขี้อาย จะไม่ค่อยพูดเรื่องความรู้สึกในใจกับสมิธเลย แต่ความที่ฉันรู้สึกว่าความสุขของฉันมันล้นเหลือ ฉันอยากจะบอกเขา ฉันเรียกสมิธว่าพ่อเหมือนที่ลูกเรียกเขา เรียกตัวเองว่าแม่ ฉันพูดกับสมิธว่า พ่อ แม่มีความสุขมากๆที่ได้อยู่กับพ่อ พ่อทำให้ครอบครัวเล็กๆของเรามีความสุขที่สุด แม่ขอบคุณนะ สมิธได้แต่ฟัง เขาไม่ได้โต้ตอบหรือพูดจาอะไรเลย ฉันเองก็ไม่ได้เอะใจอะไรเลย ว่าทำไมเขาไม่พูดอะไรสักคำ แต่ด้วยความที่ฉันเป็นคนคิดแต่แง่ดี ฉันคิดว่าฉันเข้าใจสมิธ ฉันคิดเองว่าเขาเป็นผู้ชาย เขาอาจจะเคอะเขินที่จะพูดเรื่องส่วนตัวแบบนี้ เขาจึงไม่พูดโต้ตอบอะไร แล้วฉันก็ผ่านมันไปแบบสบายใจ ที่ได้บอกความในใจกับสมิธแล้ว แล้วเราทั้งคู่ก็เข้านอนตามปกติ หนึ่งอาทิตย์ผ่านมา คืนหนึ่ง หลังจากที่สมิธทำกับข้าวมื้อเย็นตามปกติ และเราก็ทานกันเรียบร้อย สมิธก็ไปที่ห้องทำงาน เพื่ออ่านหนังสือพิมพ์และดื่มกาแฟหลังอาหาร ซึ่งเป็นปกติที่เขาทำทุกวันหลังจากทานมื้อเย็นเสร็จ ส่วนลูกๆก็จะแยกย้ายกันไปอาบน้ำ แล้วก็มาทำการบ้าน แล้วก็ดูทีวีก่อนเข้านอนอยู่ที่ห้องนั่งเล่น ส่วนฉันหลังจากเก็บกวาดทำความสะอาดห้องครัวและล้างจานเสร็จเรียบร้อย จู่ๆฉันก็เดินเข้าไปในห้องนอน ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันเดินเข้าไปในห้องนอนทำไม แต่เมื่อฉันอยู่ในห้องนอน ฉันเหลือบเห็นโทรศัพท์ของสมิธวางอยู่บนหัวเตียง ซึ่งผิดปกติมาก เพราะปกติโทรศัพท์จะไม่เคยอยู่ห่างจากตัวสมิธเลย วันนี้แปลกมาก เทวดาคงเห็นว่าฉันเป็นคนมองแต่เรื่องดีๆ คิดแต่เรื่องดีๆ จนมองไม่เห็นความผิดปกติอะไร ท่านคงอยากดลบันดาลให้ฉันได้เห็นอะไร ฉันไม่รู้ว่าเทวดารักฉันหรือแกล้งฉันกันแน่ ที่ดลบันดาลให้ฉันยกโทรศัพท์สมิธขึ้นมาดู พอยกโทรศัพท์ขึ้นมา ฉันก็เปิดหน้าจอขึ้น มันก็แสดงสายโทรออก ว่ามีการโทรออกไปเบอร์ไหนวันไหนเวลาเท่าไหร่ ฉันกดเลื่อนหน้าจอที่แสดงสายโทรออกนั้นไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่รู้ว่าฉันกำลังหาอะไร สักพัก ฉันเห็นว่ามีสายโทรออกไปหาเบอร์หนึ่งอยู่บ่อยๆ ฉันไม่ได้คิดอะไรมาก และไม่แปลกใจอะไรเลย เพราะสมิธเป็นปลัดอำเภอ นอกจากงานราชการที่ต้องเกี่ยวข้องและคุยกับชาวบ้านอยู่บ่อยๆ และเขาก็ทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง เขาจึงรู้จักคนเยอะ และคนก็รู้จักเขาเยอะเหมือนกัน ซึ่งก็ไม่แปลกใจที่สมิธจะมีการโทรศัพท์ คุยกับหลายๆคนอยู่เรื่อยๆ ฉันสไลด์หน้าจอสายโทรออกไปเรื่อยๆ โดยไม่คาดคิดว่าอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้า สิ่งที่ฉันเห็น มันจะทำให้ฉันช็อกได้ ฉันเห็นสายโทรออกไปที่เบอร์โทรศัพท์เบอร์เดิมบ่อยมากๆ และก็ในหลายๆวันด้วย ฉันจึงเริ่มเอะใจ แต่ฉันคิดว่าน่าจะเป็นการคุยธุรกิจกับคนเดิมๆก็เป็นได้ ถึงแม้ฉันไม่ได้คิดอะไรมาก แต่ฉันก็แอบดูเวลาที่สมิธโทรออกไปยังเบอร์นี้ ว่ามีการโทรออกเวลาไหน สิ่งที่ฉันเห็น มันเริ่มทำให้ฉันเอะใจมากขึ้น เพราะเวลาที่โทรออก ไม่ใช่เวลาปกติที่คนจะคุยธุรกิจเรื่องงานเรื่องการกัน เพราะมันเป็นการโทรออกในเวลาที่ค่ำมืดดึกดื่น เกินกว่าที่เพื่อนจะโทรหาเพื่อน หรือเพื่อนที่ทำงานจะโทรหากัน สายที่สมิธโทรออกไปเบอร์นี้ มันเป็นเวลาห้าทุ่มบ้าง เที่ยงคืนบ้าง บางทีก็ตีหนึ่งบ้าง พอฉันเห็นเวลาที่สมิธโทรออกไปยังเบอร์นี้ ฉันเริ่มมีลางสังหรณ์ ฉันเริ่มเอะใจและแปลกใจว่า ถ้ามีการโทรออกเวลานี้ ปกติมันจะต้องเป็นเรื่องด่วนเรื่องร้ายที่เกิดขึ้นภายในครอบครัว ที่ต้องติดต่อกันฉับพลันทันด่วน ไม่สามารถรอให้ถึงพรุ่งนี้เช้าได้ และฉันก็มานึกดูว่าเวลาที่ผ่านมา ครอบครัวของเราไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องฝ่ายฉันหรือฝ่ายสมิธ ก็ไม่เคยมีใครมีเรื่องด่วนเรื่องร้ายหรืออุบัติเหตุฉุกเฉินที่ต้องติดต่อกันในยามวิกาลแบบนี้ แล้วนี่ทำไมสมิธต้องโทรไปเบอร์นี้ในยามวิกาลเช่นนี้บ่อยๆ อีกอย่างปกติเวลาห้าทุ่มหกทุ่ม เราทั้งคู่ก็จะนอนหลับอยู่บนเตียงกันแล้ว เพราะเราเข้านอนกันตั้งแต่สามทุ่มสี่ทุ่ม แล้วสมิธไปโทรศัพท์ตอนไหน ทำไมฉันไม่เคยรู้เคยเห็น หรือเคยได้ยินเขาคุยโทรศัพท์ในเวลาแบบนี้แม้แต่ครั้งเดียว ฉันรู้สึกสงสัย ฉันลองกดเข้าไปดูหน้าจอสายโทรเข้า ว่าเบอร์นี้มีการโทรหาสมิธบ้างหรือเปล่า สิ่งที่ฉันเห็น ฉันยิ่งแปลกใจและตกใจหนักเข้าไปอีก เมื่อฉันเห็นว่าเบอร์โทรโทรนี้ได้โทรหาสมิธบ่อยๆในยามค่ำคืนดึกๆดื่นๆเป็นเวลาห้าทุ่มหกทุ่ม ตีหนึ่งเช่นเดียวกัน ฉันเริ่มใจไม่ดี เพราะว่าในเวลาแบบนี้ ถ้าคนจะโทรหากันต้องเป็นคนที่มีความใกล้ชิดผูกพันกันในเรื่องส่วนตัวเท่านั้น ถึงจะโทรหากันในยามวิกาลแบบนี้ เพราะถ้าเป็นเพื่อนทั่วไปหรือเพื่อนร่วมงาน หรือเจ้านายลูกน้อง ก็ไม่น่าจะมีใครโทรมาคุยเล่น หรือโทรมาคุยเรื่องงานในเวลาของครอบครัว ซึ่งเป็นเวลาดึกๆดื่นๆแบบนี้ และอีกอย่าง เวลานี้ ฉันกับสมิธก็นอนอยู่ด้วยกันแล้ว ทำไมฉันไม่เคยได้ยินหรือเห็นสมิธตื่นขึ้นมารับสายตอนดึกๆดื่นๆแบบนี้เลย มันเป็นไปได้ยังไง ฉันคิด คิด คิด แล้วฉันก็รู้สึกใจคอไม่ดีหนักมาก สัญชาตญาณและลางสังหรณ์ในใจ มันทำให้หัวใจของฉันเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ มือไม้ฉันเริ่มสั่น ขาฉันเริ่มอ่อนแรง ฉันรู้สึกเหมือนอยู่ในภวังค์ สัญชาตญาณมันบอกฉันว่า มันกำลังจะมีอะไรมาทำให้ชีวิตครอบครัวของฉันไม่เหมือนเดิม ฉันรู้สึกเหมือนเริ่มเห็นรอยร้าวบางๆเกิดขึ้นในหัวใจ ฉันกลัวเหลือเกิน ฉันกลัวว่ารอยร้าวนี้มันจะเป็นรอยร้าวลึกๆอย่างที่ไม่น่าจะจูน หรือเชื่อมต่อให้ติดกันแบบเนียบเนียนเป็นเนื้อเดียวกันได้ เพราะสิ่งที่ฉันคิดได้ในขณะนั้น ฉันค่อนข้างมั่นใจว่า มันจะต้องเป็นเรื่องผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอน และจะต้องเป็นผู้หญิงที่สมิธน่าจะไปเกี่ยวข้องและมีความสัมพันธ์ส่วนตัวกันอย่างแน่นอนเช่นกัน เพราะเขาทั้งสอง ถ้าโทรหากันในยามนี้ แสดงว่าความสัมพันธ์มันไม่ใช่แค่เพื่อนธรรมดา ฉันคิดว่าผู้หญิงที่สมิธไปมีความสัมพันธ์ด้วย น่าจะเกิดอาการหึงหวง ต้องโทรมาตาม โทรมาต่อว่าต่อขานที่สมิธไม่ไปค้างคืนด้วย หรือโทรมาต่อรองต่างๆนานาก็เป็นได้ เพราะสมิธถึงเขาจะกลับเข้าบ้านดึกๆดื่นๆบ่อยครั้ง แต่ยังไงสมิธก็กลับมานอนบ้านกับฉันทุกวัน อาจจะทำให้ผู้หญิงโทรมาต่อว่าและเรียกร้องสิทธิ์ หรืออาจจะอยากให้ฉันรู้ระแคะระคายก็ได้ และที่สมิธเอง ที่ต้องโทรไปหาเขาบ่อยๆในยามวิกาล ก็น่าจะเป็นการโทรกลับ โทรหาเพื่อไปงอนไปง้อเอาอกเอาใจ เพื่อให้ผู้หญิงคนนั้นรู้สึกดีขึ้นว่าสมิธยังแคร์เขาอยู่ แต่ไปนอนด้วยไม่ได้ เพราะสมิธก็คงยังไม่อยากให้เรื่องราวบานปลาย และไม่อยากให้ฉันระแคะระคาย สมิธจึงเลือกที่จะกลับมานอนบ้านทุกวัน ถึงแม้อาจจะกลับดึกแค่ไหนก็ตาม นี่คือสิ่งที่ฉันคิดและจินตนาการ และขณะนั้นฉันก็สไลด์หน้าจอโทรศัพท์ไปเรื่อยๆ ฉันเริ่มมั่นใจว่าเรื่องราวเหตุการณ์ มันจะต้องเป็นแบบที่ฉันคิดแน่นอน พอฉันคิดได้แบบนี้ ฉันตัดสินใจใช้โทรศัพท์ของสมิธกดโทรกลับเบอร์นี้ทันทีโดยไม่รีรอ เมื่อเสียงกริ่งโทรศัพท์ที่ปลายสายหยุดดัง ฉันรู้ทันทีว่ามีคนรับโทรศัพท์แล้ว ฉันไม่รอให้คนปลายสายกล่าวสวัสดีหรือ say hello แต่อย่างใด ฉันเองก็ไม่กล่าวสวัสดีหรือ say hello เช่นกัน ฉันพูดกับคนปลายสาย กึ่งบอก กึ่งขอร้อง กึ่งห้าม ด้วยน้ำเสียงที่เรียบๆ สุภาพ แต่เย็นชา โดยที่คนรับสายไม่รู้หรอกว่า ข้างในใจฉันตอนนั้น มันร้อนระอุเหมือนดังมีกองเพลิงกำลังเผาผลาญอย่างระอุอยู่ในจิตใจของฉันในขณะนั้น ฉันพูดกรอกเสียงตามสายไปด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า ขอร้องอย่ามายุ่งกับครอบครัวของฉันได้ไหม สมิธเป็นสามีของฉันและเราก็มีลูกด้วยกันสองคน สงสารฉันและลูกๆเถอะ อย่ามาทำลายครอบครัวของฉันเลย ฉันพูดจบแค่นี้ ในใจคาดหวังว่าฉันจะได้ยินเสียงจากปลายสายตอบว่า ฉันขอโทษ ฉันไม่รู้จริงๆ ว่าสมิธมีเมียมีลูกแล้ว สมิธไม่เคยบอกฉันเลย ฉันไม่เคยรู้เรื่องเลยว่าที่ผ่านมาเขาโกหกฉันมาตลอดว่าเขายังไม่มีครอบครัว นี่คือสิ่งที่ฉันคาดคิดว่าฉันจะได้ยินจากปลายสาย ฉันคาดว่าปลายสายน่าจะรู้สึกอึ้งและสำนึกผิด และตกใจกับคำบอกเล่าของฉัน แต่ฉันคิดผิดอย่างสิ้นเชิง เพราะสิ่งที่ฉันได้ยินจากเสียงปลายสาย ฉันแทบไม่เชื่อหูตัวเองเลยว่า โลกนี้ผู้หญิงสมัยนี้ไม่ได้เป็นเหยื่อของผู้ชาย ผู้หญิงไม่ได้เป็นผู้ถูกกระทำ ผู้หญิงไม่ได้น่าสงสารและน่าเห็นใจที่มาหลงรักและมีอะไรกับผู้ชายที่เขามีลูกมีเมียแล้ว ฟังจากน้ำเสียงของเขา เขาไม่ได้สำนึกผิดหรือเสียใจที่ได้ยินความจริงจากปากของฉันเลย ฉันเองต่างหากที่เป็นฝ่ายอึ้ง พูดไม่ออก เมื่อคนปลายสายตอบกลับฉันมาอย่างทันควันแบบไม่ต้องคิด ไม่สะทกสะท้านและไม่มีความอึ้งประหลาดใจหรือรู้สึกเสียใจแม้แต่น้อย นางตอบด้วยน้ำเสียงก้าวร้าวพร้อมราวี แบบไม่ตกใจไม่อายว่า ฉันก็เป็นเมียเหมือนกัน พอฉันได้ยินดังนั้น ฉันรู้สึกเหมือนโลกสลาย พูดอะไรไม่ออก สิ่งที่ฉันกังวล สิ่งที่ฉันจินตนาการ สิ่งที่ฉันคิด มันเกิดขึ้นและเป็นความจริงร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว หัวใจของฉันจากที่มันเคยเต้นแรงแบบไม่เป็นจังหวะ ตอนนี้เหมือนมันจะหยุดเต้นแบบกระทันหัน มือฉันจากที่มันเคยสั่นๆตอนที่ฉันสไลด์หน้าจอไปเรื่อยๆ ตอนนี้มันกลับเย็นชา ขาฉันที่อ่อนล้าตอนยืนคุยโทรศัพท์ ตอนนี้มันหมดเรี่ยวแรงทันที ฉันไม่มีคำพูดใดๆ สัญชาตญาณบอกให้ฉันรู้ทันทีว่า ต่อไปนี้ชีวิตครอบครัวของฉันจะไม่อบอุ่นเหมือนเดิมแล้ว ความรู้สึกที่ฉันรู้สึกว่าเหมือนมีรอยร้าวบางๆเกิดขึ้นในหัวใจ ตอนนี้รอยร้าวนั้นมันกลับชัดเจน และเป็นรอยลึกที่ยากที่จะประสานไปเสียแล้ว ฉันกดวางสาย แล้วค่อยๆวางโทรศัพท์ลงด้วยความเหม่อลอย ครุ่นคิดอย่างหนัก แบบคนหัวใจสลายว่า ฉันจะทำยังไงดี เรื่องราวของฉันยังมีเรื่องที่คุณอาจจะไม่คาดคิด และประหลาดใจอีกมาก ใน อี พี ถัดไป ฉันจะมาเล่าให้คุณฟังว่า สถานการณ์ของครอบครัวฉันเป็นยังไง แล้วฉันรับมือมันอย่างไร อย่าลืมกดติดตามช่อง Noina Makuie เพื่อรับฟังเหตุการณ์ต่อไป